เศษซิลิคอน เศษหยังเขาเจ้าเฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์เขาเอาไปใส่บักพริกงามดกดี เป็นปุ๋ยกับพวกนั้น เศษขยะข้าวขยะหยังมาหมักเป็นปุ๋ย อี เอ็ม ก็งามอีก เฮ็ดเป็น อี เอ็ม บ่งามเด้อขยะคน ขยะคนขยะสังคมมันบ่งาม บ่มีประโยชน์บ่ควรสิเป็น เรื่องของขยะ ขยะดีก็มี ขยะบ่ดีก็มี ขยะดีก็มีประโยชน์ ขยะบ่ดีก็บ่มีประโยชน์ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของการใช้นำ หัดคิด หัดพิจารณา เขาเจ้าว่าให้มีการคิดวิทยาศาสตร์ เราก็บ่ต้องคิดวิทยาศาสตร์อะ เราอยู่โรงเรียนวัด คิดแบบพุทธศาสตร์ คิดแบบพุทธศาสนา พุทธะแปลว่ารู้คือกัน พุทธศาสตร์ ศาสตร์ ศาสตร์บ่แม่นศาสนาเด้ ศาสตร์แปลว่าความรู้ ศาสตร์แปลว่าวิชาความรู้ วิชาความรู้เชิงพุทธ วิชาความรู้แบบพุทธศาสตร์ มันมีวิทยาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ แนวนั้นแนวนี้ เฮาก็บ่มีแนวเฮาก็พุทธศาสตร์คือกัน คิดแบบพุทธศาสตร์ มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ อาศัยสิ่งนี้จึงเกิดสิ่งนี้ มีเหตุจึงมีผล มีผลเพราะว่ามีเหตุจั่งซี้แหล้ว เราก็คิดเอา คิดหาเหตุมันเบิ่ง มันเป็นหยังมันจั่งห่าวจั่งเฮิงแท้ จากเลาะบ้านเลาะนั่นแท้ นี่ก็หาต้นเหตุมัน หาสาเหตุมัน เราเห็นปัญหามัน เราก็คิดถอยหาสาเหตุ เห็นปัญหาว่ามันเป็นหยังจั่งติดศูนย์หลายแท้ หาสาเหตุมันเบิ่งกันนะ มันค้านตัวนี่ว่าซั่นก็รู้จักเหตุมันแล้วก็แก้ไข การบ้านบ่ค่อยส่ง สนใจก็บ่สนใจ ติดรอวิชาใดก็บ่ถามบ่ไถ่ งานบ่ส่งก็ทำท่าสิลืม ที่จริงครูติ๊กไว้ในอันสมุดอยู่มันหลดลืมบ่เป็นแล้วนะ สมุดบ่มีก็สิได้ติดรอติดศูนย์ไป เจ้าของต้องใส่ใจเจ้าของนำ นี่ก็เป็นการหาสาเหตุ แก้ไขจั่งใด คิดแบบพุทธศาสตร์ก็หาวิธีการหามรรค มรรคแปลว่าหนทาง แปลว่าขั้นตอน แปลว่าวิธีการ เพื่อสิให้ไปสู่ความสำเร็จ เพื่อสิให้สู่เป้าหมาย ก็คือนิโรธ จากปัญหาคือทุกข์ สมุทัยคือ สาเหตุ ต้นเหตุของมันมันเกิดจากหยัง หาลางคนก็เล่นเฟซหลายบ่อ่านหนังสือแม่ก็จ่มให้ฟัง จั่งซั้นแหล้ว เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ยามมันเข้าโรงเรียน แข้งหัวใส่พัดลมก็บ่ได้ มันไงใส่ตากัน ขี้เลื่อยมันคูออกมันก็ปุ้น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 ไปนั่งตรงพัดลมบ่ได้ ปานนั้นล่ะเล่น นี่ก็ถูกจ่มถูกอันนี้มา อุกอังมา ผู้ใดสร้างบาปสร้างทุกข์ให้พ่อให้แม่หลายกับผู้นั้นละบาปหลาย นี่ก็ เป็นผลของการที่เดินผิดมากผิดถนนผิดหนทาง ผิดเวมันไม่เวนี่ก็ผิด ผิดมากมัน เดินบ่ถูกทาง แก้ปัญหาบ่ถูกจุด หลายปัญหาหลายสาเหตุ ที่มันไปบ่ถึงเป้าหมาย เฮาพยายามคิดให้มันถึงเป้าหมายแต่ละอย่างแต่ละอย่างมีเป้าหมายไว้ มีวิธีการดำเนินงานคร่าวๆไว้ในใจไว้ ศึกษาเบิ่ง สาเหตุมันที่มันสิไปบ่ถึง ก็คือปัญหามัน มันสิไปบ่ถึงย้อนนี่ละว่าซั่น ย้อนได้นาฬิกาใหม่นี่ละหรือเป็นหยังก็ว่าไปคิดเบิ่งมันสิไปบ่ถึงเป้าหมาย ก็คิดเอาก็ เฮ็ดจั่งใดมันสิไปถึงดวงดาวได้คิดแบบพุทธศาสตร์ บ่ต้องไปคิดแบบวิทยาศาสตร์คือเขาก็ได้ เอาบาปเอาบุญเข้ามาคิดนำ สิ่งใดที่เป็นบาปสิ่งใดที่เป็นบุญนำ บาปบุญก็คือ ถูกศีลธรรมถูกธรรม บ่ผิดศีลเนี่ยเป็น เป็นกรอบของการคิดนำอันอีน้อยๆมันเบิ่งอีหยังนั่นน่ะมันเบิ่งเล็บมันเฮ็ดหยังก่อนนั่น นั่งหลับตาเบิ่งใจเจ้าของเบิ่งลมหายใจเจ้าของหลับตาลงดีๆ การ มี ธรรมะการมีข้อปฏิบัติการมี สิ่งดีๆอยู่ในใจนั่นล่ะ อเสวนาจะพาลานังมงคลชีวิตนี่แม่นได้เบิดการบ่คบคนชั่วเป็นมิตรการคบบัณฑิต การบูชาสิ่งที่ควรบูชา เพราะมันไปเรียนนำหมอดูหมอเดาไปรูปพระเจ้านั่นพระเจ้านี่ทรง คันบ่แซ่ภายในอัน ยี่สิบอันภายในมื้อนี่สิประสบทุกข์กว่าท่านบัดนี้พวกนี่พวกบ่มีหลักจิตหลักใจเฮาก็จะไปเป็นคือเขา จ้างมันก็บ่อัน เฮ็ดอีหยังให้เฮาได้บอกมันมา อันนี้โลดว่าซั่น อันนี้ก็อย่าไปเชื่อมงคลตื่นข่าว พวกสิ่งหมู่นี้เป็นมงคลเป็นข้อปฏิบัติควรสิเฮ็ด แนบขึ้นไปกับวิธีปฏิบัติเฮาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิไปถึงจุดหมายได้ เอา หัวข้อธรรมะเอาแนวดีๆ เอาวัฒนธรรมไทยเข้ามาใช้นำ เมื่อวานนี่ก็เว้าถึง การ ประพฤติปฏิบัติตัวนำแน่อยู่ ของวัฒนธรรมไทยเฮาการสงบเสงี่ยม ผู้หญิงผู้หญิงควรสิมีความเหนียมความอายนำ โรงเรียนเป็นที่จับตามอง มีผู้ติดต่อมาสมัครหลายหม่องหลายบ้านแล้วจักสิว่าจั่งใด ขอย้ายมาขอมาเช่าบ้านแถวนี้พอได้อยู่เข้าโรงเรียนนำ มาแต่กรุงเทพกรุงธนมาแต่ในเมืองก็ขอสมัครมา คนเห็นหลายคนก็ชื่นชมหลายชื่นชมจากตัวหมู่เฮานี่ละ ปฏิบัติกันเฮ็ดกัน เป็นหยังดากมันสิตาขวางเฮ็ดหยัง เขาพอใจเขาเจ้าชื่นชมนำโรงเรียน ควรสิเป็นตัวอย่างของโรงเรียนอื่นๆในประเทศไทยเพิ่นว่า เขาเจ้าเห็นส่ำนั้นเขาเจ้าก็สิว่าแล้วว่าบัดมันมาเบิ่งอีหลีว่ามันเลี้ยงลิงใส่กัน ยาวยาวอยู่ยามเที่ยงมามันยามพักมา ม.หนึ่งอะนะ จักมันเพิ่นฮ้องอิหยังฮ้องโฮปูลังกาอยู่ ก็พากัน นี่ไว้ระวังไว้ซุมใหญ่ขึ้นแหน่ก็เบิ่งไว้สำรวมไว้ ซุมผู้หญิงผู้หญิง อันโทษโทษนำผู้บ่าวนั่นก็ให้พากันระวังไว้แหน่ ซุมผู้ชายก็บ่เท่าใดดอกมันบ่ได้ระวังยากมันระวังแต่ผู้หญิงนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ โหโทษโอดโทษไป หอนรัดกันบ้านนั้นบ้านนี้อู้กอู้กรัดกันเห็นบ่ ซุมหนึ่ง <laughs> ก็คล้ายๆกันแหละกับเฮาคันซุมเป็นโหนำผู้บ่าวก็ได้ เป็นจั่งใดสูทางบุญมานบ่ฮ้องใส่กัน กัดกันบัดนี้ พากัน สำรวมไว้ระวังไว้อย่าให้มันเกิดขึ้นจากอายเขาเจ้า เขาเจ้าเขามาเบิ่งมาแยงกันให้มันเรียบร้อยมันบ่ได้หยังก็ให้เป็นคนดี คิดไว้กรอบในการคิดเฮาคิดแบบพุทธศาสตร์ไว้ มีเหตุมีผลไว้มีบาปมีบุญไว้มีดีมีชั่วไว้ คิดบวกกันไว้ อย่าสิคิดไปแต่หน้าเดียวเจ้าของคิดไปแต่ความเดียวเจ้าของมีแต่ม่วนแต่ยินไปหน้าบ่มีเบรกไว้ มันสิสอบมันสิหยังก็เอาไปคิดแหน่เฮ็ดจั่งใดมันสิสอบผ่านเฮ็ดจั่งใดสิสอบบ่ผ่านนี่ก็ เป็นเหตุเป็นผลอยู่ในกันนี่ละ พอเหตุพอผลมันยังบ่ผ่านพอเหตุมันยังผ่าน คิดแบบพุทธศาสตร์จำไว้ คิดแบบพุทธอิสระโอ้ยบอนพุทธอิสระหลง พุทธอิสระโลน ดังอยู่ก็เลยหลงปาก คิดแบบพุทธ อ่า อริยสัจ เว้าผิด อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ก็คือปัญหา สมุทัยก็คือสาเหตุ นิโรธกับวิธี คือเป้าหมาย มรรคก็คือวิธีแก้ไข วิธีดำเนินการ บ่แม่นว่าแก้ไขอย่างเดียว วิธีที่เฮ็ดให้มันสำเร็จลุล่วงจั่งซี้ล่ะ เฮาก็เอาไปไขควรไว้ ใช้แต่นี้ไปฮอดมื้อตายก็บ่เบิด คิดแบบพุทธศาสตร์ เอาไปใช้เบิ่ง เอาบัดนี้เข้าห้องซะก่อน พากันคิดแหน่ล่ะเด้อ เอา